สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราตื่นมานะคะมา ทำอะไรกันคะนัตตี้มาทำอะไรวันนี้นะคะตี้มาดื่มกาแฟค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะตื่นขึ้นมาต้องดื่มกาแฟทุกวันเลยนะคะจะเช้าสายบ่ายเย็นนะคะโอ้ดื่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะนี่นะคะวันนี้นะคะก็มีสลัดด้วยนะคะมีสลัดด้วยเห็นไหมน่ากินปะ น่ากินไหมน่ากินไหมเนาะนี่ กาแฟนะคะเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะเพราะว่า เราไม่ดื่มไม่ได้เลยนะคะเพราะตื่นมานี่อดใจไม่ได้ทุกครั้งเลยนะคะก็ต้องดื่มนะคะทุกคนนะคะบอกไว้เลยว่าสุขภาพเราสำคัญมากเลยนะตัวนี้ก็จะมีนะคะส่วนผสมของ ถั่งเช่าเห็ดหลินจือพลูคาวนะคะกาแฟดำนะคะผสมอยู่ในนี้นะแต่วันนี้ติ๊จะกิน3ซองเลยค่ะทุกคนนะคะนี่ใครที่ยังไม่ได้ชิมนะรีบเอาไปชิมเลยเพราะว่าบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะอร่อยมากแต่เขาจะไม่อร่อยคนเดียวนะคะเขาจะมีนี่มีเพื่อนด้วยนะคะมีตัวนี้ด้วยผสมนะคะเป็นกาแฟ King Coffee Plus ของเรานั่นเองนะคะเป็นกาแฟช่วยเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราเนาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขมันนะคะเยอะๆนะคะที่บอกเลยว่าตัวนี้นะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะเพราะว่า ลูกค้านี่โอ้โหแบบชอบประทับใจนะคะขายดีมากขายดีมากค่ะวันหนึ่งส่งเป็นหลายๆลังนะคะไม่พอขายนะคะทุกคนนะคะแล้วก็จะมีกาแฟคอลลาเจนนะคะโอ้โหตัวนี้ใครที่แบบอยากสวยนะคะอยากสวยอยากหน้าเด้งหน้าเด็กเหมือนนัตตี้นะคะต้องเอาไปดื่มเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่แค่วันหนึ่งนะเราใส่ผสมแบบนี้ทุกวันนะสุขภาพเราดีขึ้นแน่นอนนะคะนี่ติ๊กก็ดื่มทุกวันนะคะบอกไว้เลยว่าชอบมากชอบมากเพราะว่ากลิ่นนี่หอมหอมหอมโชยขึ้นมาข้างบนเลย ไม่เชื่อใช่ปะไม่เชื่อใช่ไหมเอาไปชิมเองดีกว่า นะคะวันนี้มื้อนี้อร่อยแน่นอนนะคะเพื่อสุขภาพค่ะอย่าลืมเอาไปดื่มกันนะคะ